ยังยังจัดอาหารอยู่ จัดอาหารยังไม่เสร็จ อุทิศ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ คุณแม่ประมวล เมืองฮาม ปัจจัย ห้าพันห้าร้อย บาท สาธุ เออ ทำทำบุญไปให้เออ อุทิศส่วนกุศลไปให้ เรา เราก็ไม่ เรายัง ยังแข็งแรงอยู่ก็ ก็บำเพ็ญไปก่อนเออไม่ต้องไปรอ ให้เขาบำเพ็ญไปให้ก็ได้ เออ อย่าไปอย่าไปหวังกับคนอื่น ท่านให้หวัง หวังกับคนอื่นให้หวังสักเท่าไหร่ ห้าหกสิบเท่านั้นนะเออ ไม่ให้หวังเยอะ ก็บำเพ็ญ สร้าง มีชีวิตอยู่ ก็ สร้างบุญสร้างกุศลไว้เออ เป็นเสบียง เดินทาง ของที่ใช้อยู่ในโลกนี้ เราก็ใช้ไป ในโลก ที่เราจะเอาติดตัวไปด้วยก็คือบุญ บุญกุศลคุณงามความดี เป็นการให้ทาน เฉลี่ยเป็นการเฉลี่ยแบ่งปันเงิน กำจัดความตระหนี่ บางคนเศรษฐีนะ โบราณ โบราณ สมัยพุทธกาลนะเศรษฐี ขี้ตระหนี่มัน ไม่ให้ทาน มีเยอะอยู่มีเงินเป็นเขาเรียก เขาเรียกเป็นโกด โกดก็ เลยล้านไปแหละเลยล้านล้านไป แต่ก็ ขี้ตระหนี่มัน ไม่ยอมให้ทาน แล้ว ก็มีครูบาอาจารย์ สมัยพุทธกาลนะ คอย คอยดัดสันดาน ดัดความตระหนี่ อยากกินขนมเบื้อง ก็ไม่ ก็ไม่พูดไม่จา กลัวกลัวสตัง จะจะบินจะบี จะหมด ไปนั่ง นั่งจ้องอยู่ เหมือนคนหนาวคนปวดท้องปวดอะไร เมียเห็นก็เลยครั้งพุทธกาลน่ะ เมียเห็นก็เลย ตาเป็นอะไรเหรอ พูดมาเลยเออทำไมเป็นงั้นอะไรทำนองนี้แหละ อ๋ออยากกินขนมเบื้องไปบ้านเพื่อนแล้วอยากกินขนมเบื้อง เขาก็ชวนกินอยู่ แต่ก็ไม่ยอมกินกลัวเขามากินกับเรากลัวเขามากินกับเจ้าของ ก็คนคิดจะหนีฮะ กลับมาบ้านก็ คือเขาชวนกินก็ไม่กินอิ่มแล้วงั้นนะ ทำทีเป็นอิ่มแล้วกลัวเขาจะมากินกับเจ้าของ กลับมาบ้านก็นั่งจ้องอยู่ อยากกินขนมเบื้อง เมียถามก็เลยเอ้า อยากก็บ้านเราก็มีเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้กินกินกันสองคน หรือกินกับ คนใช้ในบ้านไม่ได้ไม่ได้เอานะ ความกินที่ตนี กินกับคนใช้ไม่ได้กินกับกินกับเจ้าก็ไม่ให้กินนะก็จะกินคนเดียวอ๋ออย่างนี้ เออ เอาเอาทำต้องไปทำข้างบนนะคือมีบ้านหลายชั้น ข้างบนข้างบนสูงกลัว กลัวคนเห็น ความ ความตนีความ ไม่อยากให้ใคร หวงไว้ มีก็มีเยอะอยู่เป็นเศรษฐี มีเงินตั้งหลายโกด โกดหนึ่งก็เป็นสิบสิบล้าน ขึ้นไปทำข้างบนนู่น ทำเสร็จแล้วตักไม่ได้ มันเหนียวมันติดทัพพี ดึงอยู่ คือพระโมคคัลลาท่านไป ให้ พระโมคคัลลาเป็นพระ พระครั้งพุทธกาลที่มีฤทธิ์ คุยต่อ ถึงไหนแล้ว พระโมคคัลลา เออ ท่านมีฤทธิ์เป็นรองพระพุทธเจ้า เหาะเหินเดินอากาศได้พระโมคคัลลา ท่านก็ไป อุตส่าห์ไปทำที่ ข้างบนแล้วนะ พระโมคคัลลาท่านก็เหาะไปอยู่หน้าต่างส่องทำอะไรอยู่ เอ้าอุตส่าห์ไม่ให้คนเห็นยังไปส่องอยู่อยู่ชั้นบนด้วยนะ พระมาทำไงทีนี้ ก็จะให้ ก็แบ่ง ก็ก็คืออย่างอย่างอื่นไม่ให้นะ แต่พระนี่ก็ยอมยอมให้ ตักให้นะ ตักให้ก็ ก็ดึงไม่ออกใช่ไหมจะให้ จะให้นิดเดียวดีกว่ามันก็ติดทั้งหมดเลย สมน้ำหน้าเนาะ เออขี้เหนียว ติดได้พระหมดเลย แต่พระห้าร้อยนะ กินเออ แบ่งให้ท่านไปไปฉัน ความเป็น ผู้มี มีฤทธิ์นะมาดัดสันดานดัดเส้น ไอ้เศรษฐีขี้ตนีนะ สุดท้ายก็เลยทำบุญ บุญกุศลก็คงจะมีอยู่แหละ อันนี้ก็เหมือนกัน มีก็แบ่งปันกันเฉลี่ยเผื่อแผ่ อุ้มชู อุ้มชูคนอื่นก็เท่ากับอุ้มชู เลี้ยงดูตัวเอง ก็เหมือนกัน คือหลวงตาพูดอยู่ นี่หลวงตามหาบัวเนี่ย ท่านบอกว่าเปิด เปิดประตูเปิดเท่าไหร่ก็เข้าเท่านั้น เปิดมากก็ออกก็ออกมากก็เข้ามาก อันนี้ก็เหมือนกันให้เยอะก็กลับมาเยอะเหมือนกัน เปิดเต็มที่ก็เข้าเต็มที่ เปิดนิดเดียวอะไรมาเข้าใช่ไหม เออมันก็เข้า ก็เข้านิดเดียวเหมือนกันเออตาม อันนี้ก็เหมือนกันก็ มี อย่าเพิ่งว่ายังไม่แก่ยังไม่เข้าวัดนะเออ ชีวิตร่างกายอย่างนี้มันก็ไม่ มันก็ไม่แน่นอนสังขาร พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ได้บอกไว้ ดูก่อนท่านทั้งหลายดูก่อนอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย อันนี้คุยกับโยมกับ อุบาสกอุบาสิกาถ้าดูกับ เทศกับพระก็ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราขอเตือนท่านทั้งหลายขยะวยะธรรมาสังขารา สังขาร ทั้งหลายไม่เที่ยง คือ มีมีตั้งอยู่แล้วก็ มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็สุดท้ายก็สลายไป ไม่เหลืออะไรนั่นนะท่านจึงให้ทำบุญทำกุศลเพื่อความไม่ประมาท เออ เพื่อความไม่ประมาทของตัวเอง คือเรายังจะเดินทางอยู่ ทางยังยาวไกลอยู่ไม่ไม่ใช่ตายแล้ว ตายแล้วก็ศูนย์ก็ไม่มีอะไรแล้วไม่ใช่ ท่านบอกว่าตายแล้วก็เกิด ถ้าทำบุญก็ ทำบุญก็ได้ไปสวรรค์นะทำบุญคุณงามความดี ทำบาปก็ลงนรก ผู้ที่ตกนรกก็ยังไม่ได้ขึ้นอยู่ก็ยังมีอยู่ นั่นแหละก็ให้ พากันประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเออจะเป็นบุญอุ้มชูเรา ต่อไปทั้ง ชาตินี้ และก็ ภายภาคหน้า ชาติต่อไป ด้วยความไม่ประมาทด้วยกันทุกๆท่านทุกๆคนเถิด
สาธุ
อ้าว อ้าวเริ่ม
ฮัลโหลครับเอาข้างนอกข้างในศาลาครับพันต่อไปทำทิ้งศาสนาครับเอาเตรียมตัวครับ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอาภิปุชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปุชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปุชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต ติสรเนรสหะ อัตถังคาสามนาคตัง อุโปสถังยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเต ติสรเนรสหะ อัตถังคาสามนาคตังอุโปสถังยาจามาตติยัมปิมยังพันเต ติสรเนรสหะ อัตถังคาสามนาคตัง อุโปสถังยาจามา
พากันตั้งใจสมาทานศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ หะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะ หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บุตทังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิบุตทังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิบุตทังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณกัมมนังนิธิตัง
สาธุอามะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อดินนาดานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ผู้รับศีลห้าให้ว่ากาเม อพรัมมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อภัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ผู้รับศีลห้าจบเพียงแค่นี้ วิกาลโภชนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจังเยตวาดิตวิโสกทัสสนะมาลาคันทวิเลปนะ ธารณมันดนาวิภูสนทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจขีตวาทิตะวิสุกทัสสนะ มาราคันทะวิเลปนะทารณะมันธนะวิภูสนัสสานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาชยนะมหาชยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิอัจเจกังรติงนิวังอุโปสถะ วะเสนะสาธุกังรักขิตบานิ
สาธ
สีเลนะสุคติงยันติ
ุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ุ สาธุ
เดี๋ยวบางสกุล
ไปสินดง ไหนก้อนนั่นน่ะ นะ
อนิจจวัตสังขารา อุปานวยธัมมิโน อุปจิตวานิโรจันติ เตสังอุปสมโมสุโค สัพเพสัตตามลันติจา มาลิงสุจามาลิสเล ตาเทวหังมาลิสามิ นาทิเมเอตาสังสโย ตั้งใจ รับพรนะ จะอนุโมทนาให้พร เออก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ ผู้ที่ล่วงลับไป ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโส ยถา ติโย วิวาจันตุสัมภโล โค วินาศตุมา เตมภวันวันตรายโย สุขี ติงคายโยโกภวะ ภิวันทนาเส นิสนิจังอุตาปจ อิโน จันตารโอ ธรรม ว ทันติอายุวันโน สุขัง อาลังอายัญจะโคดังกินาดินนาสังกัมเมสุปฏิติตา ดิงกาลตังอิตายาสาทานาโสปกปติ โสยาติธัมโมจะอายังนินทัสสิโต เปตานาภูชาจักตาอุลาลา ปาลัญจะภิกขุนมโนปดินัง ตุมเหปุญญังปัสสุตังอนาปกันเต อายุนโดปันรันโดติโร วันนันโดปฏิภาณโด สุงคัสสันดาตเมธาวีสุขังโสติกัจจติ อายุงนัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด ดิงคาโยยาสวะโหติยานตายาตุปปาจติติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัมปเดวตา สัมมาพุทธานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัมปเดวตา สัมมาธัมมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัมปเดวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสติภาวันตุเต
สาธุ
เชิญทานข้าวกัน อาหารอยู่โต๊ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา สาธุสาธุสาธุ
สอง สองคน